สวัสดีครับพี่น้องครับ สำหรับในปีนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ได้ทำการเปิดจอง เมล็ดผักหวานป่า พันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ ตามที่พี่น้องเห็นในรูปนี้นะครับ อันนี้เป็น เมล็ดแท้ดั้งเดิมนะครับ ของ ผักหวานป่า นะครับ เป็นพันธุ์แท้เลย ของเมล็ดจากอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ขณะนี้ ปีใหม่แล้วนะครับ ทางสวนก็ได้ทำการเปิด จองนะครับ เมล็ดผักหวานป่า พันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เริ่มมีพี่น้องทยอย นะครับ มาสั่งจองกันเรื่อยนะครับ พี่น้องจะสั่งจองเป็นประเภทเมล็ดสด หรือเมล็ดแห้งที่ทำสำเร็จแล้วก็ได้นะครับ แล้วแต่ความต้องการของพี่น้อง นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ยอด สีทองใบใหญ่ ของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี นะครับ ซึ่งมีชื่อเสียงระดับต้นๆของประเทศไทยเลย ขอบคุณพี่น้องนะฮะ หลายๆท่านที่ เมื่อปีที่แล้วได้นำไปปลูกนะครับ แล้วก็ส่งรูปภาพ ให้ดูว่า หลังจากที่นำเมล็ด แท้พันธุ์ผักหวานป่า ของสวนผักหวานป่าอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีไปปลูกแล้ว อัตราการรอดสูงมากนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ที่พี่น้องประสบความสำเร็จนะครับ หลายท่านนะฮะ ปีนี้ก็สั่งเพิ่มอีก นะครับ สั่งเพิ่มเป็นจำนวนมากเลย เพราะว่าในช่วงภาวะแบบนี้ การที่เราอยู่บ้านนั้น การปลูกผักผลไม้หรือว่าการทำสวนครัว นะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นการประหยัดแล้วก็ การ อยู่กับบ้านเรานะครับ